ครับสวัสดีครับวันนี้ตาตาจะไปเป็นให้กําลังใจกับป้าแตนนะครับตาก็เลยเมื่อวานตาไม่ลงคลิปักคลิปเลยเมื่อวานไลฟ์สดก็ไม่ได้ขึ้นไม่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยเอฟซี FC ถามหาเยอะแยะตาก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณเอฟซีทุกคนนะครับที่เป็นห่วงตานะครับมันคือเราเวลาเราไลฟ์สดนะถ้าหากตาไม่มีอารมณ์ มันมีปัญหาเกี่ยวกับทางจิตใจมันหงุดหงิดข้อตาเขาพูดอะไรไม่ออกนะครับตาก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเมื่อวานตาต้องขออภัยนะครับกับคนที่ติดตาม,ตา,มตานะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับตาก็เข้าใจในปัญหาเข้าใจในการในการที่ป้าถูกองคไม้จับ ไม่ใช่หม้จับนะครับโอ้พอไปครับเป็นเป็นหมายเรียกนะครับเป็นหมายเรียกที่ทางตำรวจเขาเขามีหมายมาให้ป้าเขาไปก็เหมือนเขาไปสอบถามสอบถามนี่แหละว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะรับไหมเออได้ทำไหมได้อะไรไหมตามที่ตามที่มีคนเขาแจ้งแจ้งมานะครับแจ้งความมาก็เลย เราก็ต้องไปตามมาไปตามหมายเรียกนะครับไปตามหมายเรียกให้คนที่รู้รู้ช่องทางนะครับรู้ช่องทางทางด้านกฎหมายนะครับอะไรที่เป็นช่องโหว่นะครับขเขาก็จะจิ้มเข้ามานะครับไอเราที่ไม่รู้อะไรก็มีหมายมาแล้วก็ไปแล้วมีเจ็บป้องกันนะครับก็เหมือนนักมวยนะครับ คือพวกเรานะครับพวกเราครอบครัวของตานะครับก้เมเหมือนมวยที่จนมุมนะครับมวยที่เขาเขาอัดเขาติดมุมนะครับมีแต่รับนะครับรับแก้รับป้องกันนะครับยกทั้งแขนทั้งเท้ารับครับรับเพื่อไม่ให้เขาต่อยถูกโอกนะครับรับไปมันทำไงได้ล่ะ คือเราอะไรเราก็พูดไปหมดแล้วอให้อะไรก็ให้ไปหมดแล้วแต่ก็ความจริงมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับความเป็นธรรมก็ยังไม่ยังไม่ออกมานะครับตาก็ไม่รู้จะพูดยังไงตาก็นอนคิดทั้งวันเมื่อวานะคระับอยู่กับหลานอยู่กับหลานสองคนนะ ตาก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วก็ตาก็ไม่ไม่อยากพูดพาดพิงถึงใครนะครับตาไม่ได้พูดพาดพาดพาดพิงถึงใครนะครับใครเป็นที่ให้กําลังใจตาก็คงจะเข้าใจตานะครับเข้าใจความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับว่าอึดอั้นตันใจขนาดไหนนะครับ บางวันก็ร้องไห้บางวันก็หงวเรงะเหมือนเหมือนคนสติไม่ดีเลยนะครับบางวันก็โมโหงียมันมันเราจะทำอะไรได้ตาก็โอ้ไม่รู้ตาจะพูดยังไงอย่างวันนี้นะครับตาไม่เคยคิดเลยว่าพระเต็นเนี่ยจะโดนหมาย จะโดนหมายแต่ก่อนนั้นก็โดนหมายไปไปสอบปากคําครั้งหนึ่งเลยครับแล้วก็มาโดนหมายอีกสอบไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่หนนะครับทั้งปีนะครับทั้งปีคงไม่จบง่ายๆ่านะครับคงไม่จบง่ายถ้าจะถ้าจะเล่นกันไปถึงขนาดนั้นนะครับไม่จบง่ายแน่นอนสามปีที่ผมเคยพูดไว้ กับเจ้าที่เขานะ่ะก็คงเลยคงเลยแน,น่นอนถ้าจะเล่นกันอย่างนี้นะครับตาก็หมดนะครับหมดก็เล่นกับคนไม่มีทางสู้นะครับก็เหมือนมวยมวยจนมุมนะครับก็ไม่รู้ว่าท่านจะเมตตาเราไปถึงไหนนะครับถ้าหากท่าน ไม่มีความเมตตากับเราเราก็ย่ำแย่อยู่อย่างนี้น,นะครับเมื่อไหร่ล่ะทางด้านจิตใจของเราจะสบายสักทีนะครับพวกเราไม่รู้จะได้แต่ขอบคุณเอซีให้กำลังใจขอบคุณผู้ที่มีอุปการะให้กับพวกเรานะครับ แต่คนที่จ้องจับผิดเราตลอดคอยดูจ้องจับผิดหาช่องโหว่ให้กับเรามันเราคือเราเป็นคนชาวบ้านธรรมดาเราเรารู้จักอยู่กฎหมายแต่เราเราไม่รู้ว่าช่องทางตรนนั้นจะเก็บจะหยิบจะยกเอามา ยัดให้กับคนอื่นนะเราทําไม่เป็นนะครับแต่คนที่ทําเป็นเนี่ยคนที่ทําเป็นคนที่กลั่นแกล้งเราเนี่ยนึกสงสารพวกเราเถอะครับนึกสงสารพวกเราเถอะครับหยุดกลั่นแกล้งกันได้เลยนะครับตาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะครับ ครั้งแรกปีสามเก้าสามแปดสามเก้าเขาแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วครับตกมาอายุหกสิบกว่าปีแล้วมาเจออีกปัญหาอย่างนี้ครับสงสารพวกเราเถอะครับแล้วเรื่องราวมันจะมันจะเงียบไปนะครับ ถ้าหากอยาให้บ้านเมืองเราอยู่ดีมีสุขนะครับก็ขอให้ท่านเมตตาพวกเรานะครับอย่าได้กันแก้งเราไปนะครับตาไม่รู้จะพูดยังไงตาหมดบอกตรงๆเลยว่าบางครั้งตาก็รลองไห้บางครั้งตาก็หัหวเราะเพราะอะไร เพราะปัญหาที่มันผ่านไปมันจบไปมันน่าจะหาคนร้ายตัวจริงดันมาเอาจะครอบครัวของเราลุงยังไม่พอดันดึงป้าเข้าไปอีกยังจะดึงใครๆอีกเข้าไปอีกโอ้โหเมื่อไหร่คุณจะพอสะะักทีครับกรรมเวรนะครับ มันไม่มันไม่เกิดชาตินี้ก็คงเป็นชาติหน้านะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจะไปให้กำลังใจป้าเต็มน,นะครับตาก็ได้พูดคุยกับเอซีตาแล้วก็ขอขอบคุณเอซีทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจให้ความเมตตาสงสารนะครับ ให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมก็ขอขอบคุณนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาขอจบคลิปเปียนอะไรนะครับ,บคุณครับสวัสดีครับ